มานพนั้น รีบแบกมารดาว่ายน้ำอย่างสุดชีวิตเลย แบกมารดาไปว่ายไปเรื่อยๆ โดยมีความตั้งใจว่าจะพามารดาให้รอดตายและขึ้นฝั่งให้ได้อย่างปลอดภัยใจมีอยู่แค่ตรงนี้ ตัวจะเป็นไงก็แล้วแต่แต่ขอให้มารดารอด ขึ้นฝั่งให้ได้ แล้วก็ไม่หวั่น ว่ามหาสมุทรจะกว้างใหญ่สักเพียงไหน กว้างแค่ไหนก็ไม่กลัว ถึงแม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อยสักเพียงใด ก็จะสู้อุตส่าห์อดทนแหวกว่าย พามารดาข้ามมหาสมุทรนี้ไปให้ได้ เมื่อ มานพนั้นแบกมารดา ว่ายน้ำในมหาสมุทรมาตลอดทั้งวันทั้งคืน อาการเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียนั้นก็ย่อมเกิดขึ้น เพราะกายมนุษย์ก็มีข้อจำกัด ไม่เหมือนปลาในน้ำ เพราะมนุษย์ต้องอยู่บนบก ในน้ำก็อยู่ได้ชั่วคราวเท่านั้นแหละ ในขณะนั้นเรี่ยวแรงของมานพนั้น หมดลง แทบจะจมลงในมหาสมุทร แต่ด้วยกำลังบุญบารมีที่สั่งสมมา บารมีตรงนี้แหละที่จะทำให้เกิดความนึกคิดที่ แตกต่างจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย บารมีที่สั่งสมมา เรื่อยๆเมื่อเกิดแต่ละชาติมากบ้างน้อยบ้างบุญมั่งบาปมั่งไม่บุญไม่บาปมั่ง คละคละกันไปอย่างนี้เรื่อยๆแต่ว่า สั่งสมบุญมากกว่าบาป มาเรื่อยๆแหละ บารมีเอาส่วนแห่งบารมีมารวมกัน จึงทำให้ กระตุ้นจิตสำนึก ว่าวัฏสงสารนี้เนี่ยเป็นทุกข์นักหนา คือเป็นความคิดที่แปลกที่มันเกิดขึ้นในกลางทะเลมหาสมุทร คือท่าน เกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมาได้อย่างไรท่านก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าได้เกิดขึ้นมาแล้ว ว่าโอ้โลกนี้เนี่ย หรือชีวิตนี้เนี่ยเป็นทุกข์นัก ชีวิตมนุษย์เหมือนแหวกว่ายอยู่ในทะเลแห่งความทุกข์ คือเห็นทะเลแล้วก็นึกถึงชีวิตเนี่ย ของเราแล้วของของตัวเองท่านเอง แล้วก็นึกต่อไป ถ้าเราต้องตาย พินาศลงในท้องมหาสมุทรพร้อมกับมารดาในกาลบัดนี้เนี่ย คือตอนนั้นจะหมดแรงแล้วคิดอย่างนี้โอ้ถ้าเราตายเราคงแย่เลยอย่างนี้ แต่ในขณะที่กำลังคิดว่า สงสัยเราเพราะเราหมดแรงเราต้องตายพร้อมกันเนี่ย ท่านก็นึกถึงบุญขึ้นมา คือจิตเป็นกุศลเกิดขึ้น ตอนนั้นก็ไม่รู้จะนึกอะไรแล้วเนี่ย เพราะยังไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันเกิดขึ้น ว่าขอให้ การกระทำความดีหรือกุศลผลบุญที่เราได้แบกมารดาว่ายในมหาสมุทร มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยโดยหวังที่จะ พามารดาไปขึ้นฝั่งโดยไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นอย่างไร ขอกุศลเนี่ยบุญเนี่ย หรือความดีอันเนี้ย จงเป็นปัจจัยเนี่ย ให้เราหรือเป็นพลังให้เราสามารถ ข้ามพ้นทะเลแห่งความทุกข์นี้ได้ คืออันนี้ถึงทะเลทุกข์ของชีวิตนะ ครั้นตั้งจิตเป็นมหากุศลแล้ว มานพนั้นก็ตั้งปณิธานซ้ำลงไปอีกนี่ก็เป็นเรื่องที่แปลก ต้องเป็นเรื่องที่บารมีที่สั่งสมมาจนกระทั่ง ธาตุธรรมเนี่ยบริสุทธิ์ในระดับหนึ่งที่สามารถจะเป็นผู้นำ มวลมนุษยชาติได้ มันกลั่นตัวขึ้นมา คล้ายๆบารมีเนี่ยตกผลึกขึ้นมาก็ถึงใสกระจ่าง เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความคิดอย่างนี้ เพราะถ้าหากเราข้ามพ้นห้วงทะเลทุกข์ได้แล้วเนี่ย ขอให้เราเนี่ยสามารถนำสัตว์ทั้งหลายข้ามพ้นจากทะเลแห่งชีวิตหรือว่าวัฏสงสารนี้ได้ด้วย คือจะไม่ไปตามลำพัง แต่ว่าเราจะไปเป็นทีม ว่าเมื่อเราพ้นแล้วเราขอให้เราสามารถได้ ถ่ายทอดความรู้แนะนำให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายได้พ้น ทุกข์ทะเลแห่งความทุกข์นี้เช่นเดียวกับเราได้ ตรงนี้แหละเห็นไหม ผลึกแห่งบารมีเนี่ย มันตกผลึกสั่งสมมาใส บริสุทธิ์ แล้วก็กลั่นตัวเป็นแหล่งแห่งกำเนิดแห่งความคิด กระตุ้นจิตสำนึกให้คิดอย่างนี้ เมื่อตั้งมโนปณิธานแล้วก็อธิษฐานจิตตอกย้ำความปรารถนา ที่จะนำตนสรรพสัตว์ให้พ้นจากทะเลทุกข์ เมื่ออธิษฐานจิตอย่างนี้แล้ว อันนี้ภาพที่พนมมือที่จะให้ดูต่อไปนี้นั้นไม่ได้หมายถึงว่าท่านเกิดพนมมือในตอนนั้นนะเป็นแต่เพียงว่าให้เห็นเป็นภาพในใจของท่าน ขอให้ความปรารถนาเนี่ยเป็นจริงเป็นได้เราต้องเป็นอะไรอย่างเนี้ย ที่จะพ้นทั้งตัวเราแล้วก็ นำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นไปด้วย ผู้ที่มีความปรารถนาอย่างนี้จะได้เนมิตกนามว่าพระโพธิสัตว์ทันที ด้วยแรงเห็นไหมแรงอธิษฐานนั่นนะ ที่ปรารถนาความเป็นผู้นำตนและสรรพสัตว์ให้พ้นจากทะเลทุกข์จึงทำให้เกิดมหาปิติ จากที่กำลังจะหมดแรงว่ายน้ำก็พลันเกิดกำลังใจ พร้อมกับกำลังกายขึ้นมาเป็นอัศจรรย์ไอ้ตรงนี้นี่แปลกแสดงว่า ในมนุษย์เนี่ยในตัวมนุษย์จะมีแหล่งแห่งพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด อยู่ภายในเนี่ย ซึ่งถ้าหากว่า เรานึกคิด ที่จะเป็นรหัส ไปเปิดขุมพลัง ที่ไม่มีที่สิ้นสุดออกมาได้เราก็สามารถเอาพลังนั้นมาใช้ได้ ซึ่งจะต้องนึกถึงในความดี หรือสิ่งที่เราจะกระทำ นี่มหาปิติเกิดขึ้นแก่พระโพธิสัตว์แล้ว โดยการตั้งใจระลึกนึกถึงอย่างนั้นมันก็มีแรงฮึด เรี่ยวแรงก็ เกิดขึ้นมาทำให้ว่ายน้ำแบกมารดาต่อมาได้อีก สองสาม วัน ในสุดก็ถึงฝั่ง ได้แบกมารดามาขึ้นฝั่งสำเร็จ พอถึงฝั่งแล้วพระโพธิสัตว์กับมารดาก็ได้เข้าไปอาศัยในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้ทำงานด้วยความขยันและอดทนเพื่อเลี้ยงดูมารดาเป็นอย่างดีจนกระทั่งมารดาละสังขาร มาถึงคราวที่พระโพธิสัตว์ละโลกก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก นี่คือปฐมชาติที่ตั้งความปรารถนาที่จะเป็นผู้นำตน และสรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากทะเลทุกข์ซึ่งก็คือฐานะแห่งความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตกาลนั่นเอง ในชาตินั้นจึงมีชื่อเรียกว่า ปฐมจิต ตุปบาทการ ปฐมจิตคือจิตแรกตุปบาทการ หมายถึงการเกิดขึ้นของดวงจิตดวงแรกที่คิดจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือเรื่องราวสำหรับพุทธประวัติตอนที่ห้าจ้ะ